ชาวีค่ะ ชาวี อุ๊ย Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณหญิงย่า สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ ชาวีค่ะ วันนี้ดีดีตั้งใจทำอาหารมาให้ชาวีทาน ชาวีอ่ะจะได้ภูมิใจในว่าที่ภรรยาที่ทำอาหารอร่อย เด็ดถึงใจไงล่ะคะ
เหนื่อยแย่เลยนะจ๊ะดีดีได้ข่าวว่าตื่นขึ้นมาทำอาหารแต่เช้าเลยใช่ไหมจ๊ะ นางอารยา วันนี้ฉันจะทำให้ทุกคนรู้ว่า แกใช้ซอสสำเร็จรูปปรุงอาหาร มันถึงได้อร่อยขนาดนี้ ทุกคนจะได้รู้ความจริงว่า แกไม่ได้เก่งอะไร <laughs>
ฮัลโหล ใช่ค่ะ มาส่งได้เลยค่ะ
ซอสเติมรักที่คุณอาริยาสั่งไว้มาแล้วครับ
อริยา เธอหลอกฉัน ฉันเลือกผู้หญิงให้ชาวีไม่ผิดจริงๆ ผู้หญิงที่มีแต่ฝีมือมันไม่พอหรอก ต้องฉลาดเลือกด้วย เพราะเวลาเป็นสิ่งสำคัญมาก จะได้มีเวลาไปเรียนแต่งหน้า
นั่งสมาธิดำนาปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์แลนลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้ง เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่า เข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะ ดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ต ดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้
คุณหญิงย่าคะ พอเถอะค่ะ นี่คุณหญิงย่าจะไปขายประกันเหรอคะ
แม่ก็ว่ามันคุ้นๆ
ก็เมื่อมีเวลาไปพัฒนาตัวเองให้ผัวรักผัวหลง ก็ยังมีเวลาไปปรนนิบัติสามีด้วย คงได้ลูกหัวปีท้ายปีแน่ละที่นี้
คุณหญิงย่าเฉียบคมยิ่งนัก
คุณแม่บอกว่าแผนนี้ใช้กำจัดนางอารยาได้ไงล่ะคะ
ซอสเติมรักเติมความสุขให้ทุกครอบครัว
ในเมื่อชาวีตกเป็นของนางอารยา งั้นแกก็ต้องตกเป็นของฉันด้วย